กิจหอยพัฒนาขอถือเป็นเกียรติแจ้งมายังบรรดาทานทราบทั่วเถึงกันว่าผลิตภัณฑ์หวยล้าสีเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่กำลังทดลองจำหน่ายให้แก่บรรดาผู้ที่มักเสียงสุเสิงรางวัลที่ได้สนับสนุนผลิตภัณฑ์ดังกล่าวมีสิทธิ์ได้รับรางวัลสูงขึ้นบริษัทรวิสากิจหอยพัฒนาจึงได้มีการปรับปรุงเพิ่มเงินรางวัลบางรางวัล เฉพาะเลขหน้าสีล้าสีและเลขท้ายสีล้าสีซื้อถือ,อหนึ่งกันกีบจากเดิมได้หับเงินรางวัล8 0 0แสนกีบขึ้นมาเป็น1ล้านกีบส่วนรางวัลอื่นๆแมนหักษาไว้คือเกา่าซึ่งจะเริ่มจัดตั้งปฏิบัตินับแต่งวดออกข้างวันที่13เดือนสิงหาปี2 0 2 4เป็นต้นไป การเสียงโซกเป็นซื้อเลขหกลาสีเเลียนสามารถรุ่นถือรางวัลเลขหกลาสี่คางเคียงถึงลุมเลขหกลาสีสลับเลขห้าลสีหนาเลขห้าลาสีไทยเลขสี่ลสีหนาและเลขสี่ลสีไทยซึ่งเงินไขในการหับรางวัลใบหวยหนึ่งสามารถหับรางวัลได้เพียงรางวัลเดียวเท่านั้นโบจ่ายซ้ำซ้อนดังนั้นจึงแจ้งมายังบรรดาทานเพื่อทราบ เละสวยให้การสนับสนุนประกอบส่วนซื่อหอยพัฒนาด้วยความสมัครใจตามความเหมาะสมคณะกรรมการคุ้มครงการอบปเลยรองวัลก็กำลังสืบต่อทำการคัดเลือกสร้างน้ำนักหน่อยบานเพื่อจะนำขึ้นไปวางไว้ยูบอลห้องหับ การจะตั้งอ,อกเลขงรางวัลหอยพัฒนาเมนรวมศูนย์อยูบ่บนเดียวอยู่ที่สนักงานใหญ่ของบริษัทรดวิสากิีดหอยพัฒนาบ้านทุงกันคำเมืองจันทบ,บุรีนครหลวงเวียงจันทร์และจะนำใส้ผลการอ,อกเลขรางวัลเป็นเอกภาพกันในครอบเขตทัวประเทศซึ่งจุดป,ประสงค์ในการดำเนินธุรกิจหอยพัฒนาเพื่อเป็นการผ่อนคลายอารมณ์ของผู้ที่มักเสียงโชคสิงรางวัลสร้างเวกเทศงานทำรา,ายได้ให้แก่ผู้ขายหอย เก็บเปาเงินส,นส่วนหนึ่งคืนสู่ระบบการเงินและธนาคารทั้งเป็นการสร้งางร้อยหาบเขามบป,ประมาณของรัฐเขียงกูไปกับการคืนผลประโยชน์ให้แก่สังคมและอีกด้านหนึ่งก็เพื่อจํากัดการพนันต่างๆที่บอถ,ถึกต้องตามระเบียบกฎหมายการออกเล่นรางวัลแต่ละครั้งเหม็นจะได้มีการทายทอดสดออกอากาศทางโทรภาพแห่งซาตลาวซ่องหนึ่ง ทางวิทยุกระจายเสียงแห่งซาตลาวระบบ FM 13.7 7มมกะเฮิละซ์และไลฟ์สดทางเพจ Facebook ลาวลอตเตอรี่ไลซึ่งจะเริญแต่เวลาซาลมงเป็นต้นไปเพื่อให้ผู้ที่มีความสนใจได้ติดตามหับทรมและหับฟังทุกขั้นตอนของการออกเลขรางวัล คณะกรรมการคุ้มครองการอกเลข้งรางวัลก็ได้ทาการคัดเลือกสร้างน้ำหนักเนื้อบาลและได้นําขึ้นไปวางไว้อยู่บนห้องหับทางด้านนอกของแต่ละเนื้อตุ่มได้สําเร็จเป็นทีพ้อยและได้สืบต่อทําการตรวจการอุปกรณ์หนื้อตุ่มที่จะนําใช้ในการอกเลีรางวัลหอยพัฒนาเลขอกหตัวเพื่อหาประกันความโปร่งใสในการอกเลขรางวัลแต่ละขั้งแม้ได้มีคณะกรรมการคุ้มครองการอกเลข้งรางวัลเข้าห่วง เพื่อปฏิบัติหน้าที่ก,การควาคมพ้อมของอุปกรณ์ที่จะนําใช้ในการออกเล่นรางวัลแต่ละสนิดในเซ็นยังยืนผลการออกเล่นรางวัลตามตัวจริงไม่เป็นรักฐานในเวลานี้คณะกรรมการคุ้มครองการออกเล่นรางวัลก็ได้สำเร็จการกวบคามพ้อมของอุปกรณ์ที่จะนำใช้ในการออกเล่นรงนงางวัลเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปขอเสิริมพนักงานถือคันเลขบัตรได้ออกมาประจำนาทีขอเสิริมพนักงานออกเลขรางวัลออกมาจกเสียงเลขบัตรที่ยืนนขันเป็นขั้นที่หนึ่งได้แก่บัตรหมายเลขหกขอเสิริมพนักงานออกเลขรางวัลออกมาจกเสียงเลขบัตรที่ยืนนขันเป็นขั้นที่สองได้แก่บัตรหมายเลขสี่ ขอเสิร์นพังงานออกเลขรางวัลออกมาจกเสียงเลขบัตรที่ยูนขันเป็นขั้งที่3เได้ก็บัตรหมายเลข2ขอเสิร์นพักงานออกเลขรางวัลออกมาจกเสียงเลขบัตรที่ยูนขันเป็นขั้งที่4เได้ก็บัตรหมายเลข3ขอเสิร์นพักงานออกเลขรางวัลออกมาจกเสียงเลขบัตรที่ยูนขันเป็นขั้งที่ห้า ในกาบัตรหมายเลขหนึ่งและขอเสริมพนักง,งานออกเลขรางวัลออกมาจากเสียงเลขบัตรที่ยืนยขันเป็นข้างทีหกเส่งเป็นข้างสุดท้ายในก่บัตรหมายเลขห้ ออกเลขรลังมันก็ได้ขึ้นเป็นประจำหนนาทีอยููตละลเนยตุ้มตามหมายเล็บัตรที่ตัวเองจกเสียงได้เป็นที่งย่ำห้อยลำดับต่อไปพนักงานออกเลขรลังมันจะได้ทาการบรรจุหนยบานเข้าใส่หนยตุ้มทั้งหก่นยตุ้มให้ครบหนยตุ้มละสิบเนยบานซึ่งจะเริ่มแต่ไมายเลข1หนึ่งหายมเลขศูนย์หน่วยที่หนึ่งหมายเลขหนึ่ง หน่วยที่สองหมายเลขสองหน่วยที่สามหมายเลขสาม ยที่4หมายเลข4ีหน่วยที่5หมายเลขห้ หน่วยที่หกหมายเลขหกหน่วยที่เจ็ดหมายเลขเจ็ด หน่วยที่8หมายเลข8ปหน่วยที่เก้าหมายเลขเก้า และหน่วยที่สิบหมายเลขศูนย์ก,การบรรจุหน่วยบานเขาใส่ใหน่วยตุ้มก็คบหน่วยตุ้มและซิบหน่วยบานเป็นที่เย่ำห้อย <S <S ต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลหมุนหน่วยตุ้มต้งหกหน่วยตุ้มไปพร้อมๆกันเป็นขั้งที่หนึ่ง ตอขอเหียนเซิญคณะกรรมการคุ้มครองการนองเลขรกงวัลได้เกียรติขึ้นไปประจำหน้าที่อยู่แต่ละในตุ้มนำพนักงานออกเลขรกงวัลมีคือดังนี้ 1. ขอเหียนเซิญคณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเทีเ่ยว 2. คณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากห้องวการสำนักงานนายกและมนตี 3. คณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากกระทรวงป้องกันความสงบ 4. คณะกรรมการผู้ทางหน้าจากกระทรวงการเงิน5คณะกรรมการผู้ทางหน้าจากคณะเลขาธิการสภาแห่งชาติและ6คณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากกระทรวงมิตยธรรมของเฮนเซอร์คณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางังวัลทางหกภาคส่วนจะได้ขึ้นเป็นประจำหน้าที่อยู่แต่ละเวยตุ้มนำพนังงานออกเลขรางังวัล เพื่อห่วมกิจกรรมกดเสียงหายในบ้านตกลงมาสู่บ่อน้ำขับทางด้านนอกของแต่ละในตุ้มขณะนี้ขณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัลก็ได้ขึ้นเป็นประจำนาทีอยู่แต่ละในตุ้มนำพนังงานออกเลขรางวัลเป็นทีเียห้อยต่อไปขอให้พนังงานออกเลขรางวัลหมุนในตุ้มทั้งหกในตุ้มไปพร้อมๆกันอีกเป็นขั้นที่สอง ด่วอารมณ์ของผู้คุมเชียงโซกสิงลังมันเป็นภาษาอาชีเสริมสั่งให้เก็บงานทำเงนรายได้หนเพื่อใสหันอสั่งและหับเขอางบมาของรับด้วยการเก็คเอาในส่วนหนึ่งที่หมุนเวียนในท้องตลาดทิ้งออกสุระบบกรเงในธนาคารเช็คคู่กับฐานประกอบควงเฉลี่ยสามคนในอีกด้านหนึ่งกับเพื่อรักขกงคณนต่างๆที่บริต้องการะเบิดหนาย ในโอกาสต่อไปขอเฮียนเซิร์นคณะกรรมการได้กดเสียงไหยในบ้านตกลงมาสู่บนล้ังคับทางด้านนอกหน่วยตุ้มและหนึ่งหน่วยบานขอเฮียนเซิร์นขอขอบใจนักคณะกรรมการลำดับต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้ถือขันขึ้นไปรับเอาในบานที่ตกลงมาสู่บนล้ังหับทางด้านนอกของแต่ละหน่วยตุ้มเพื่อน้าแปบรรยุรลวมกันใส่อุปกรณ์วงกลม หน่วยที่หนึ่งหน่วยที่สองหน่วยที่สามหน่วยที่4ี่หน่วยที่ห้าและหน่วยที่6ต่อไปพนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการบรรจุในบานเข้าใส่อุปกรณ์วงกกลมหน่วยที่หนึ่ง หน่วยที่ 2, 2หน่วยที่3หน่วยที่4หน่วยที่5และหน่วยที่6การบรรจุหน่วยบานเข้าใส่อุปกรณ์วงกลมก็ได้สำเร็จเป็นที่เยมห้อยในโอกาสต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลออกมาประจำทีอยู่อุปกรณ์เลขเสียงประจำหลัก เพื่อทําการบรรจุน้อยบานเล็กเสียงเข้าใส่อุปกรณ์มีทั้งหมด6น้อยบานซึ่งจะเริ่มแต่หมายเลขหนหาหมายเลขหกหน่วยที่1หมายเลขหนหน่วยที่2หมายเลขสอ หน่วยที่สมหมายเลขสาหน่วยที่4ี่หมายเลขสีหน่วยที่ห้าหมายเลขห้า และหน่วยที่หกหมายเลขหกการบรรจุในบานเลขเสียงประจำลักเขาใส่อุปกรณ์ก็ได้สำเร็จเป็นที่ย่ำห้อยในวกาต่อไปขอยนเซินคณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากศูนย์การแนวรัสสังซารได้เกียรติขึ้นมาประจำนาทีอยู่อุปรกรณ์เลขเสียงประจำลักขอยฮนเซิน งานออกเล่ลังวันจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์เลขเซียงประจําหลักเป็นข้างที่หนึ่งพนักงานออกเล่ลังวันกําลังทาการคายเนบานหมายเลขเซียงประจาหลักเป็นข้างที่หนึ่งเดกแกม่มหมายเลขสี่ขอเสริมพนักงานออกเล่ลังวันที่ประจําอยู่ในตู้หมายเลขสี่พร้อมทางคณะกรรมการได้ออกมาประจํานาทีอยู่ประกอบงกง พนักงานออกเลรางวัลจะได้ทำการมูลอุปกรณ์ควคุมเป็นขั้งที่หึจุประสงค์นการทนกามการีาหกนาสงการันด้ายกางบรรยากาศทางการสสนโดยความคลาดเคละการเสซเซนโดยความสะใจดยีดานงกเพื่อจำกัดการพนงานต่างที่บริทต้องางระบขึนมาขอกับใจน้ำพนะกรรมการคอยพนักงานออกเล่ลางวัลได้จับเอาในบานและนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับ อยู่ที่ตำแหน่งหลักห้อยพนักงานออกเ่นรางวัลจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์เลขเสียงประจำลกเป็นขั้นที่สองพนักงานออกเ่นรางวัลกลังทุ่งการไขในบานลเลขเสียงประจำลกเป็นขั้นที่สอง เดแก่หมายเลขสาขอเสริมพนังงานออกเล่นรางวัลที่ประจาอยู่ในตู้หมาเลขสามความทั้งคณะกรรมการได้ออกมาประจํานาทีอยู่อุปกรณ์งกลมพนักงานออกเล่รางวัลจะได้ทําการหมุนอุปกรณ์งกลมเป็นขั้นที่สองขจัดตัวรลขหมายลนึ่งสี่บนดีดูดีบระทิสซาร์คิดถึงพนันมาทุกเป็นคำนึจะเป็นนิต้อนังจับมาร้างการที่เรามีควากระท ขอกอบใจน้ำคณะกรรมการขอยพนักงานนออกเล่นรงวัลได้จับเอเนวในบานและนำไปวางไว้ยุบันห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งหลักพันพนักงานนออกเล่นรงวัลจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์เล็กเสียงประจำลักเป็นขั้นที่สาม พนังานนกเลีรยงวันก่ลนมาทำการไขน้อบาลหมายเลขเสียงประจำเป็นขั้นที่3ได้แก่หมาเลข2ขอเสริมพนักงานนกเลีรยงวันที่ประจำอยู่ในตู้หมาเลข2อพร้อมทางาคณะกรรมการได้ออกมาประจำนาทีอยู่อุปกรณ์งกลมพนักงานนกเลรางวัลจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์ม้วงกลมเป็นขัั้งที่ส สอบกับใจน้ำขณะกรรมการขอให้พนักงานออกเล่รางวัลได้จับอ,อนวยบานเลยนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งลักมืนพนักงานออกเล่รางวัลจะได้นําการมูลอุปกรณ์เลขเสียงประจำหลักเป็นขั้นที่4 ได้รางวัลกรณ์นัดทำการไข่ในบ้านหมายเลขประจำลำเป็นขั้นที่4เดเกอร์หม,มายเลข5ขอเสริมพนักงานอกอกได้รางวัลที่ประจำอยู่ในตูม้หมายเลข5พร้อมทางาคณะกรรมการได้ออกมาประจำนาทีอยู่อุปรกรณ์มงังโกมพนักงานอกอกได้รางวัลจะได้ทำการหมุนอุปรกรณ์มังโกมเป็นขั้นที่4พนักงานสมียนการท,ะท,ะทัพอุตส่าห์เป็นจริงการแจ้งผลการออกนด้รางวัลให้ประาธานได้ทราบทราบตัวงานสืบเนืมองในภาพตัดสิน,น,น สภานวัตกรรมไทยจะเป็นประชุนในนามสภินปิะธานขอขอกใจน้ำคณะกรรมการคอยพนักงานนักเล่ยรงวัลได้จับอเนวยานเลยนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งหลักสิบพนักงานนักเล่ยรงวัลจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์เลเสียงประจำลักเป็นขั้นที่ห้า ดอกเลรางวัลกำลังท้การคายนเานื้อบานหมาเลขเสียงประจำลกเป,ป็นขั้นที่5ได้ดเก่ไหมายเลขหนึ่งขอเสริมพนักงานอกเล่รางวัลที่ประจำอยู่ในตุม้หมาเลขหนึ่งพร้อมทงางคณะกรรมการได้ออกมาประจำนาทีอยู่อุปกรณ์องงโกมพนักงานอกเลขรางวัลจะท้การมุอุปกรณ์มังโกเป็นขั้นที่5าเหตนการ,ร,รานหัวการนข้นเฉาปะปฏิบัติกาเป็นใดๆทางจึงสงามารถทำอะไรมาได้ ขอกับใจน้ำคณะกรรมการคอยพนักงานนักเลงรางวัลได้จับอนวยบานและนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งลักเซนยงหนยบาไหมายเลขเซียงประจำลักก็เหลือเพียงหน่วยเดียวเท่านั้นขอกับใจน้ำคณะกรรมการ พนักง,งานออกเลขรางวัลกำลังทำการคายในบานหมายเลขเซมประจำลักเป็นขั้งที่6ซึ่งเป็นรั้งสุดท้ายได้แก่หมายเลข6ขอเสริมพนักง,งานอกเลขรางวัลที่ประจำอยู่ในตู้หม,มายเลข6พความทางคณะกรรมการได้ออกมาประจำนาทีอยู่อุปกรณ์ล่องขอมขอเชินเซินคณะกรรมการได้โยกขันยกเพื่อเหตุให้ในบานตกลงมาสู่บรนทงหาบทางด้านนอกขอเชินเซิน อกอบใจน้ำคณะกรรมการคอยพนักงานออกเลขรางวัลได้จับอนรบาลแลนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งลักหน่วยในเวลานี้อเบาลทั้งหกอเนบาลก็ได้ถือนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับตามตำแหน่งที่เสียงได้เป็นทีเฮียพ้อยต่อไปคอยพนักงานออกเลขรางวัลได้จับอนรบาลและทำการภายอเนบาลเพื่อจะเสนอผลการออกเลขรางวัลอย่างเป็นทั้งการ ในเวลานี้พร้อมแล้วที่จะประกาศผลการออกเลขรางวัลให้บรรดาทานได้ับทราบผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาประจำงวดที่9 2ออกข้างวันที่12เดือนสิงหาปี2004รางวัลเลข6โตัเลขที่ออกได้แก่หมายเลข989284989 2 8งเลขห้าตได้แก่หมายเลข8 9 2 8 4 8 9 2 8 4เลขสี่ตได้แก่หมายเลข9 2 8 4 9284เลขสามตได้แก่หมายเลข2 8 4 2 84 เลขสองตัวได้แก่หมายเลข8 4 8 4เลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลข4หมายเลข4การออกเลขรางวัลเลข6ตัวก็ได้ออกมาสำเร็จเป็นทีเฮฟ้อยต่อไปเมนจะได้สืบต่อทำการออกเลขรางวัลหวยน้ำสัดขอเชิญพนักง,งานออกเลขรางวัลได้ออกมาประจํานาที ในโอกาสต่อไปขอเหียนเชินคณะกรรมการผู้ต่างนาจากกระทรวงยุติธรรมได้เกียรติออกมาประจํานาที่อยู่อุปกรณนหวยนำซัตว์เพื่อทําการออกเลขรางวัลขอเหียนเชินหวยนำสัตว์แม่นนำไส้หน่วยบานทั้งหมด40หน่วยบานและจะเสียงเอา4หน่วยบานมาเป็นผลการออกเลขรางวัล น่วยบาใหมาเลขนำสัตว์ข้างที่1ได้แก่หมายเลข3 4สนำสัตว์เลขกวงหมายเลข3 4สี่นำสัตว์เลขกวงหวยนำสัตว์ซื้อสี่นำสัตว์ใน1เกมสามารถรุ่นถึงรางวันได้นับแต่รางวันที่1ถึงรางวันที่6 หน่วยบานหมายเลขน้ำสัตว์ขั้งที่สองได้แก่หมายเลขสามแปดน้ำสัตว์เลขหมินหมายเลขสามแปดน้ำสัตว์เลขหมินหน่วยน้ำสัตว์ลังวันที่หนึ่งต้องถือสี่น้ำสัตว์เลี้ยงตามลำดับแต่สายหาขวาซื้อหนึ่งพันกีบหมุนคาลังวันห่าห้อยล้านกีบตอนหนึ่งลังวัน หน่วยบานหมายเลขเสียงนำสัตว์ข้างที่3ได้แก่หมายเลข17นำสัตว์เลขนกยงางหมายเลขหนึ่งเจนำสัตว์เลขหนกยางหน่วยนำสัตว์รางวันที่6ต้องสืกสี่นำสัตว์จะสลับอยู่แต่เมืองใดก็ได้ซื้อ1,000พันกีบหมุนคารางวัน10ล้านกีบต่อหนึ่งรางวัน และหนวยบานหมายเลขนำสัตว์ขั้นที่4ได้แก่ม 3, 6, หมายเลข36นำสัตว์เลขหินหมายเลข36หนำสัตว์เลขหินขอขอบแจนคณะกรรมการผลการออกเลขรางวัลหวยนำสัตว์ก็ได้ออกมาสำเร็จเป็นที่เย่มห้อยต่อไปมันจะได้ทำการออกเลขรางวัลสลากพัฒนาหาทับสี่สิบห้าขอให้พนักงานนกเลขนรางวัลได้ออกมาประจำนาทีอยู่อุปกรณ์ออกเลขนรางวัล ในโอกาสต่อไปขอเยนเชิญคณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากศูนย์การแนวรัร,ราศาสตร์ได้เกยียรติขึ้นมาประจำนาทีอยู่อุปกรณ์ออกได้นรางวัลขอเยนเชิญ จากพัฒนาหาทับ45ห,หน่วยที่หนึงได้แกมหมห่หมายเลข21หมายเลข21 หน่วยที่สองได้แก่หมายเลขศูนย์สองหมายเลขศูนย์สองหน่วที่สองมีความหมายซีน่าคือมีพลังงานหน่วยหน่วยที่สามได้แก่หมายเลขสามเก้าหมายเลขสามเก้า เอฟทีเดี๋ยวมีอาการนานหน่วยที่4ได้แก่หมายเลข36หมายเลข36 ก่อนนี้มีเงินลงทุนสะสมวนจะได้เบิกต้กตนจะทาด้เริมต้นเสเ้นจะแบ่งตามจำนวนที่แต่นตรวจสีนแลนดนไวที่5ได้แก่หมายเลข05หมายเลข05ขอขอบใจน้ำคณะกรรมการ การออกเลขรางวัลสลากพัฒนาหาทับ45ก็ได้ออกมาสําเร็จเป็นที่ฮือฮ้อยต่อไปแมนจะได้ทวนคืนผลการออกเลขรางวัลทั้งหมดให้บรรดาทานได้รับทราบอีกครั้งผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาประจำวดที่92ออกข้างวันที่12เดือนสิงหาปี2564รางวัลเลข6ตัวได้แก่หมายเลข989284 989284 98เลข5ตัวได้แก่หมายเลข 89284 89284เลขสีโตัวได้แก่หมายเลข9284 9284เลขสา ข้า้สมที่ฐานไรับสมพานไปแล้วนั้นก็เมนผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาประจำวันที่92ของวันจันทร์วันที่12สิงหา2004เมื่สมัยก็ต้องขอแสดงความยินดีในบัตรทานที่ได้เสียงส่งนำทางรับวิสาหกิจหวยพัฒนาและถือเลขรางวัลในวันนี้เมื่อวันนี้เวลาของการทายทอสดสดผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาก็มเมนได้